อ่ะวันนี้ค่ะพี่ลิต้า
พูดถึงงานวันนี้ค่ะ
ค่ะ
งาน
ก็วันนี้นะคะก็เป็นการจัดงานนะคะ Moment of Hope นะคะก็เป็น charity ของเรานะคะ ที่มอบเงินระดมทุนให้กับทาง UNHCR นะคะ เพื่อ ช่วยคนไร้รัฐไร้สัญชาติในประเทศไทยด้วยจริงๆแล้ว คนไร้รัฐไร้สัญชาติในประเทศไทยเนี่ยมีถึง 500,000 คนเลยนะคะ ที่เขาไม่มีแม้แต่บัตรประชาชนไม่มี ที่จะเข้าถึงการศึกษาโรงพยาบาลได้ แล้วก็วันนี้เราก็เจาะจงเรื่องนี้ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณผู้ใจบุญวันนี้วันเดียวก็ได้ 2 ล้านบาทเรียบร้อยแล้วค่ะ
วันนี้กิจกรรมในงานมีอะไรบ้างครับพี่
ค่ะกิจกรรมก็มีภาพวาดของครูปานนะคะ2รูปนะคะมาร่วมเป็น silent auction นะคะเป็น auction แบบที่ไม่ออกเสียงแบบเงียบๆก็จะไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนได้
อืม
ภาพวาดอันนี้ไปนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณน้องทั้งสองท่านมากๆเลยที่มาช่วยเราในวันนี้นะคะ
อืม
นอกจากมาเป็นกระบอกเสียงแล้วให้คนรู้จักทาง UN มากขึ้นแล้วน้องทั้งสองคนก็น่ารักมากๆเลยค่ะ
จริงๆเรามีเป้า
โอ้ย love มากจริงๆเป็นน้องรักเลย น้องรักมากๆเลย รักมากๆเลยทั้งสองคน แล้วก็เป็นน้องที่ใจบุญมากๆ แล้วก็วันนี้ก็มาช่วยเราระดมทุนด้วยค่ะ
จริงๆทุนเราต้องมีเป้าหมายไหมว่ามันจะต้องเท่าไหร่มันถึงจะเพียงพอในการช่วยเหลือ support ด้านต่างๆ
สำหรับ
จริงๆแล้วมันไม่ได้มีกำหนดว่าควรจะเท่าไหร่แต่ว่าคืออย่างตัวริต้าก็เป็นคนเล็กๆอะนะคะที่ทำเองได้อย่างงานนี้ริต้าจัดขึ้นมาเองก็ริต้าคิดว่า
อ่ะ
เราค่อยๆทำทีละนิดทีละนิดนะคะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นอย่างวันนี้เราก็ดีใจมากที่ได้2ล้านบาทนะคะแต่ว่าการทำบุญมันก็ต้องทำไปเรื่อยๆค่ะทาง UNHCR ก็มีค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยน่าจะรู้อยู่แล้วที่มีคนพลัดถิ่นเยอะมากๆมีไม่ว่าจะเรื่องของ สงครามที่เกิดขึ้นในตอนนี้ไม่ว่าจะเรื่องแผ่นดินไหวเรื่องน้ำท่วมมันมีเหตุการณ์หลายหลายเหตุการณ์มากที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้
ค่ะ
ที่คนเขาเป็นเด็กกำพร้าที่เขาไม่ได้มีแม้พ่อแม่ไม่มีแม้แต่อาหารทานไม่มีบ้านที่อยู่อาศัยจริงๆเขายังต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะพี่ๆสื่อมวลชนวันนี้มากๆที่ให้ความสนใจกับทาง UNHCR แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกท่านเลยที่มาช่วยในวันนี้ด้วยค่ะ
แอนเห็นความตั้งใจของพี่ต้าแล้วรู้สึกไงบ้างคะวันนี้
ประทับใจมากเลยค่ะแล้วก็เห็นพี่ริต้าเป็นไอดอลแล้วก็แรงบันดาลใจให้แอนตั้งแต่แอนเป็นเด็กแล้วแล้วยิ่งได้มารู้จักมากขึ้นแล้วก็ได้มารู้จักโครงการที่พี่ริต้าแบบสนับสนุนนานมาแล้วก็ทำให้แอนอยากลุกขึ้นมาทำด้วยด้วยที่แอนมี
เออ เออ อ่า อืม อืมอืม
little step ของแอนแล้ว
จ้ะ
มันสร้างแรงบันดาลใจว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นจากจุด เล็กน้อย
เล็กๆค่ะ
สู่ความยิ่งใหญ่ถ้าเรามาร่วมมือทำด้วยกันเราก็ทำได้
ค่ะเออได้เองวันนี้
ค่ะ
ได้เหรอ
ก็แบบว่าได้มาร่วมยินดีกับพี่ด้านะเอ้ยยินดีกับ
อะไร
ยืม
พี่ต้านะ
ใช่ค่ะจริงๆตั้งแต่ตอนที่วิลิต้า give speech ในห้องแล้วเราเห็นแบบ
ค่ะ
passion ที่เขาทำมาจริงๆ
เออ
แล้วก็ทาง
ค่ะ
UN บอกว่าพี่ริต้าไปเคาะประตูเองเลยบอกว่าอยากทำใช่ไหม
<laughs>
ใช่
คะ
เออ
ค่ะ
ก็ถือว่าแบบมาจากใจจริงๆเลย
ค่ะเออพี่ต้าเล็งเห็นอะไรถึงโครงการนี้คะถึงได้แบบได้เลือกจุดนี้เลย
ค่ะ คือริต้าว่าเราคือ จริงๆไม่ว่าจะการทำบุญอะไรก็ตาม ริต้าว่ามันสำคัญมากริต้าไม่ได้ช่วยแค่ทาง UNHCR นะคะริต้าช่วยมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กด้วยริต้าช่วย ผู้พิการซ้ำซ้อนแล้วก็คนปัญญาอ่อนไทยด้วยนะคะแต่ว่าคือริต้าว่าการทำบุญน่ะมันสำคัญมากๆไม่ว่าจะทำบุญกับใครก็ตามนะคะริต้าเชื่อว่าการทำบุญเนี่ยมันเรามีวันนี้แล้วริต้ารู้สึกว่าคุณพ่อสอนริต้ามาตั้งแต่เด็กเลยว่าอย่าลืมนะวันที่คุณมีแล้วอย่าลืมที่จะช่วยคนข้างๆอย่าลืมที่จะยื่นมือไปช่วยคนอื่นๆที่เขาเดือดร้อนเขาไม่มีเหมือนเราการให้โอกาสเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยค่ะริต้าก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เรามีโอกาสแล้วเราอยากที่จะให้โอกาสคนอื่นๆบ้างเพราะว่า ไม่มีใครรู้เลยนะคะโอกาสเล็กๆที่เราให้มันอาจจะมีผลกระทบยิ่งใหญ่มากกับคนคนนั้นริต้าก็เลยอยากจะทำเท่าที่เราทำได้เล็กๆของเราค่ะอยากจะทำบุญต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
อืม
แล้วก็ดีใจที่มีน้องๆมีพี่ๆมาช่วยร่วมบุญกับเราด้วยค่ะ
ค่ะอย่างวันนี้ 2 ล้านนะคะแล้วมัน
อย่าง
วันนี้ 2ล้านแต่ว่ายังไปต่อนะคะก็วันนี้วันเดียวก็2ล้านแต่ว่ายังไม่ได้หยุดนะคะคือมันยัง
จะต้อง ไปต่อใช่ไหมคะ ค่ะ
movement อยู่ค่ะ
เออ
อืม
ริต้าก็จัดงานเล็กๆเองจริงๆวันนี้เราริต้าจัดงานแค่25คนเท่านั้นเองแล้วห้องเล็กมากเลยต้องขอโทษพี่ๆสื่อมวลชนด้วยที่ไม่สามารถเข้ามาในห้องกับเราได้เพราะห้องเล็กจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าในอนาคตเราก็อาจจะแบบขยายโครงการนี้ให้คนได้แบบมาร่วมด้วยช่วยกันเยอะขึ้นใช่ไหมครับ
อย่าง หรือทำด้านอื่นๆด้วยอย่างนี้มีโอกาสไหมคะ
ริต้ายังไม่ได้วางแผนครั้งหน้าเลยอะค่ะ
ค่ะ
<laughs> คือยังไม่ได้วางแผนเลยค่ะก็
อืม
ค่อยๆทำไปเท่าที่เราทำได้ดีกว่าเท่าที่เราทำไหว
เป็น แต่ถ้าเกิดคนสนใจจะร่วมบุญในตรงเนี้ยค่ะพี่ริต้ามันต้
ก็มีรายละเอียดอยู่นะคะจริงๆก็มีรายละเอียดอยู่ทาง
องไปยังไงคะ
UNHCR เนี่ยเข้าไปดูทางเว็บไซต์ของเขาก็ได้นะคะหรือว่าเข้าไปดูในInstagram เขาก็มีให้ดูหลากหลายช่องทางหรือว่าดูจากเดี๋ยวริต้าจะโพสต์รูปนะคะก็ฝากเข้าไปดูในนั้นแล้วก็อยากจะสามารถร่วมบริจาคกับเราก็ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
อืม
อย่างแอน เราเป็นนางงามเนาะเราจะใช้แพลตฟอร์มเนี้ยในการช่วยเหลือโครงการนี้ยังไงบ้างอ่า
ค่ะเขาแม่แอนเชื่อว่าถ้าเราเป็นนางงามหรือว่าเราเป็นดาราหรืออะไรก็ตามนะคะเรามีแพลตฟอร์มของเราเองที่เรา spread message ได้ให้คนรอบข้างเราเราไม่ต้องมี follower เยอะแต่ว่าขอให้เรา influence แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนลุกขึ้นมาทำเองใช่ค่ะแล้วก็ที่เรามีแพลตฟอร์มของเราก็ให้แฟนคลับทุกคนหรือว่าคนที่ติดตามเราจากประเทศอื่นด้วยเห็นว่าการที่เราช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าช่วย raise awareness สำหรับหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้น ในโลกของเรา มันเริ่มต้นจากตัวเราเอง แล้วก็เราค่อย ๆ ไปเรื่อย ๆ แต่ว่าเราเหมือนที่แอนได้พูด เราเปลี่ยนโลกใบนี้ภายในหนึ่งวันไม่ได้ แต่เราต้องร่วมมือมาทำด้วยกันค่ะ
จ้ะอ่ะโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ถ่ายรูปอินเสิร์ต
ขอบคุณมาก
แล้วเดี๋ยวคิวต่อไปเป็นคุณแอนก่อนนะคะเดี๋ยว
ครับ
Welcome to Star Society.